สวัสดีครับ จากมีนาบ้านน๊อคดาวน์นะครับ วันนี้มาดูผลงานพูลวิลล่าที่ส่งเขาใหญ่กันนะครับ ส่งวันนี้ครับวันที่ 25 เดือนตุลา 65 ครับ ด้านหน้าขนาด 3 เมตร เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะครับ อันนี้เก็บรอยเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับ อ้าวช่างโจ้นะครับ ช่างโจ้ ประตูสวยๆ ด้านในนะครับ ขนาด3 คูณ 6 เมตร วัสดุและสีนี่ลูกค้าของเราเป็นคนเลือกมาให้นะครับ นี่ติดที่วางทีวีให้พร้อม
กว่าจะเสร็จ
ไฟลูกค้าเลือกมาเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในห้องน้ำกันนะครับ ด้านในห้องน้ำนี่ปูเป็นกระเบื้องจริงนะครับ ทั้งพื้นแล้วก็ด้านข้างนะครับ ฝักบัว พัดลมดูด ชักโครกลูกค้านี่เลือกมาเองนะครับ เป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ ด้านนอก นี่ดูทั่วๆกันเลย ด้านในกว้างขวาง
ไวยังวะเราน้ำมาดูทีกันนะ
อุปกรณ์ครบ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับ สีนี่ลูกค้าก็เป็นคนเลือกมาเองนะครับ สีจะเป็นโทนสีเทานะครับ เดี๋ยวรอขึ้นรถนะครับ ใส่หูใส่สายหิ้วแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนขึ้นรถกันนะครับ เวลาขึ้นนี่ต้องใช้ความชำนาญมากเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวรอส่งนะครับ